คำว่าพระคริสต์นี่คือคำที่พี่น้องคริสเตียนเราได้ยินบ่อย บางคนอาจจะสับสนคิดว่าเป็นนามสกุลพระเยซูคือชื่อนามสกุลของพระองค์คือคริสต์แต่จริงๆแล้วนะครับคำว่าพระคริสต์มาจากภาษากรีกซึ่ง ในภาษาฮีบรูก็คือว่าพระเมสสิยา มีความหมายเดียวกันนะครับแปลว่าผู้ที่รับการเจิม ในพระคัมภีร์เดิมเราเห็นว่ากษัตริย์ปุโรหิตและบางครั้งผู้เผยพระวจนะจะได้รับการเจิมจากพระเจ้า ปกติแล้วอย่างเช่นเราเห็น เขาใช้น้ำมันในการเจิม พระเจ้าแต่งตั้งคนคนนี้ไว้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างเพื่อการงานบางอย่าง และเมื่อเราเห็นคำนี้ถูกใช้ในพระคัมภีร์ใหม่ มีนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับชื่อ D.A. คาสันเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะสื่อสารถึง กษัตริย์ที่มาจากดาวิดที่พระเจ้าสัญญาไว้ มันจะมีความหมายที่เน้นตรงที่ การเป็นกษัตริย์หรือผู้ชายที่จะมาเป็นกษัตริย์ครอบครองเหนือ ชาวอิสราเอลเขาก็พูดอีกด้วยว่า เมื่อเราพูดว่าพระเยซูคริสต์เราควรคิดว่าพระเยซูผู้เป็นพระเมสสิยาพระเยซูผู้เป็นปุโรหิตกษัตริย์และผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าสัญญาไว้พระเยซูคือผู้ที่พระเจ้าเจิมไว้เพื่อนำการไถ่มาให้เรานี่คือภาพของพระเมสสิยากษัตริย์ที่จะมาครอบครองมาช่วยกู้คนของพระองค์ให้รอด คนของพระเจ้ารอคอยพระคริสต์นี้ พี่น้องสังเกตได้ในพระคัมภีร์ใหม่อย่างเช่นพระธรรมยอห์นพระเยซูไปนั่งที่บ่อน้ำข้างๆผู้หญิงเขาก็พูดถึงเรื่องพระคริสต์ที่จะมาเมื่อพระคริสต์มาจะบอกทุกสิ่งกับเรา มีความคาดหวังว่าผู้ชายคนนี้ ที่พระเจ้าทรงมาจะช่วยเหลือพวกเราจะบอกทุกสิ่งกับเรา และพระคัมภีร์ใหม่พระธรรมลูกาเปิดเผยว่าพระเยซูคือพระคริสต์ คือกษัตริย์องค์นั้นคือผู้ช่วยให้รอดองค์นั้นที่พระเจ้าเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เสด็จมาแล้ว